นะฮะมอบโชคให้แก่ทุกท่านนะครับเรียนเชิญนะฮะ
ค่ะเพียงจุ่มละ50 บาทนะคะ จุ่มละ50 บาทค่ะ วิธีการก็ง่ายมากเลยค่ะ แค่ท่านนะคะ เลือกเลขในใจเลขที่ชอบเลขเด็ดนะคะ ตั้งแต่ 01 ถึง 50 เลือกด้วยตัวท่านเองเลยเขียนไว้หลังบัตรนะคะ จากนั้นค่ะนำบัตรมาล้วงภาชนะออกรางวัลหรือเรียกสั้นๆว่าล้วงหม้อนะคะ ล้วงด้วยตัวท่านเองลุ้นด้วยตัวท่านเองนะคะว่าจะล้วงได้เบอร์ที่ตัวเองอยากหรือเปล่านะคะสำหรับใครที่ล้วงได้เบอร์ที่อยากไว้ก็รับไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ ทุกท่านครับอยู่กับช่องเล่าเรื่องผ่านเลนนะครับ วันนี้วันที่ 11 ธันวาคม 2567 ครับ งานกาชาดเริ่มวันแรกเลย ตั้งแต่วันนี้นะครับ ไปจนถึงวันที่ 22 ธันวาคม 2567 ตอนนี้ 4 โมงครับ ผู้คน นักท่องเที่ยวคนไทยคนต่างชาติ หน่วยงานราชการต่างๆ หลังเลิกงาน เริ่มทยอยมากันอย่างคึกคักเลยครับ อาหารการกินเพียบ นะครับ ชาวต่างชาติถูกใจมากๆเลยนะฮะผมเดิน ผ่านมาลองสำรวจ ร้านรวงต่างๆ โดยเฉพาะร้านอาหารขายอาหารนะครับ ชาวต่างชาติไม่ต้องไปไหนเลย หาของกินในงานกาชาด แล้วก็เดิน ชมบรรยากาศ หยุดพักริมสระน้ำทานอาหารกันไปด้วย อย่างมีความสุขเลยครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศโดยรอบกัน ว่ามีจุดไหนอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ คงจะเดินทุกส่วนไม่ได้นะฮะโอ้กว้างมากๆเลย มีหลายโซนมากๆเลย ผมเดินผ่านมาที่ประตู 2 นะครับ ฝั่งหัวมุมของถนนวิทยุ บริเวณวันแบงคอกครับ ประตู 2 เดี๋ยวไปเดินชมบรรยากาศกันก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นบูธของกระทรวงมหาดไทยนะครับสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย มี ทุกกระทรวงเลยนะครับ ทุกกระทรวงทุกทบวงกรมเลยนะครับที่มา ร่วมงานกาชาดก็จะมีการจับของรางวัลด้วย ของกินเยอะมากนะครับใครที่เป็น คนที่ชอบทานนะฮะ อย่าลืมนะครับห้ามพลาดงานนี้เลย มีของกินเยอะมากและของที่มา ร่วมงานกาชาดก็จะเป็นของที่คัดสรรมาแล้วจาก ภาคต่างๆส่วนต่างๆของกทมก็ตั้ง50เขตครับ ใครที่มา งานกาชาด ในส่วนของกทม มีโซนของร้านอาหารนะครับ50เขตอยู่ฝั่ง พระบรมรูปนะครับเดินเข้ามาก็จะอยู่ขวามือใครที่เคยเข้ามางานกาชาดแล้วเคยมางานกาชาดแล้วก็พอจะทราบอยู่นะครับว่า โซนของอาหารอยู่ตรงส่วนไหนบ้าง ขวามือของผมเนี่ยครับโซนอาหาร ล้วนๆเลยครับ ถ้าเดินไปนี่ได้เสียตังค์แน่นอนนะครับ มีของกินเยอะมาก นักเรียนนักศึกษาแล้วก็ คนที่ เลิกงานแล้ว ก็มาเที่ยวงานกาชาดกันครับเยอะมากเลยนะ ก็จะถึง5 ทุ่มครับต้นไม้ก็ประดับไฟนะประดับไฟทุกต้นเลยนะครับกลางคืนก็จะสวยๆครับลองไปดู อาหารกันก่อนดีกว่าครับ ว่ามีอะไรบ้าง ผมมาที่นี่ทุกปี ก็จะ เสียตังค์กลับไปนะครับ ต้องจับจ่ายกลับไปเป็นประจำเลยเพราะของกินอร่อย นะมีทั้งสองส่วนเลยนะครับฝั่งนู้น แล้วก็ฝั่งทางนี้ครับเดี๋ยวไปดูนะฮะ หมูยอนครพนมนะครับ โอ้เบอเริ่มเลย นี่คือหมูยอนครพนมโอ้มีไส้กรอก ไส้กรอกอีสานน่าทานมาก มีของดีตลาดพลูจับฉ่ายขนมจีนบ้าจ่างนะครับ นี่มาตักตลาดพลูนะครับ ก็จะเป็นร้านประจำนะครับ ทุกปีนะครับอยู่จุดไหนก็จะอยู่จุดนั้นหาง่ายครับ ใครที่เคยมาแล้วก็ หาง่ายครับ เนี่ยครับขนมฝอยทองเนี่ยปีที่แล้วก็มาแล้วก็อยู่จุดนี้ครับ ไปดูกันน่าทานมากแล้วจะพอดีคำเลยนะฮะ นี่นะครับแต่ละชิ้นก็พอดีคำเลย จะชิ้นไม่ใหญ่พอดีคำเลยครับ กระเช้าสีดากระทงทอง 15 บาท ลูกชุบนะครับข้าวเหนียวแก้ว บ้าบินโอ้ มีแต่ของน่าทานเดี๋ยวเรากลับมาซื้อกัน อันนี้ข้าวเหนียวแดงนี่ของชอบเลยครับ ไก่อบโอ่งสุโขทัยอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ที่ประจำเลย นี่หอยทอดได้ก็ที่ประจำเลยปีที่แล้วก็ได้ทานกัน เนี่ยครับ
ใส่ปูอัดเราใส่เป็นโตะเลยนะครับ แล้วก็ใส่หอยตัวโตๆนะครับ ถ้าอยากทานหอยทอดนะครับ
60 บาทนะโอ้โห เบอร์เรอเลยดูสิครับห่อเบอร์เริ่มเลยดูกระทะสิครับโน้นกระทะอย่างใหญ่เลย
ประจำเลยนะครับ เราขายประจำอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์
นี่ชาวต่างชาตินะครับ สนุกเลยงานนี้นะครับหาของกินง่าย มางานกาชาดได้ของกินอร่อยๆเลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือบางสแกไก่ย่างกีรพันธ์ไก่ย่างกีรพันธ์นี่ มีหลายจุดมากเลยนะนี่เราช่องสิงคโปร์ นี่เต้าหู้ทอดครับ น่าทานมากเลยเต้าหู้ทอดสวัสดีแม่โอเล่ ผมชอบทานมาก นี่ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟทรงเครื่องโบราณ นะครับ ก็จะมีร้านให้ทานอยู่ด้านหลังด้วย ฝั่งนู้นลูกชิ้นหมูนะครับแล้วก็มี ยำต่างๆเยอะแยะเลยมีแต่ของน่ากินครับร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะเยอะหน่อยหนึ่ง พอได้ของกินแล้วก็จะไปนั่งอยู่ด้านหลังครับ ตรงนี้มีกากหมูไม่มี ก๋วยเตี๋ยวแซ่บตูดครับโอ้โหดูสิครับ อีกสักครู่หนึ่งช่วงกลางคืน ต้องต่อคิวนะร้านนี้นะครับประจำเลยมา
ลองนะคะลองดูได้นะคะขอบคุณค่ะ
ทีไรก็ ต้องต่อคิวตลอดครับ มีแต่ของน่าทานครับ มีน้ำพริกนะครับ น้ำพริกแม่สุบินแม่เล็กแม่สุบินนะครับ
ในราคาพิเศษนะคะคุณลูกค้าจ๋าก่อนเลย
มีแต่ของน่าทานทั้งนั้นเลย
หน้าฉีดตัวถูกนะคะ 100
ว้าวนี้ยำ อร่อยอร่อยเลยครับ
จ๋าแวะก่อนวันนี้นะคะงานกาชาดวันแรกนะคะแวะบุ๊คเคก่อนเลยใครอยากสวยอยากงามนะคะลูกค้ามีฝ้ามีกระนะคะแวะบุ๊คเคก่อนเลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าเรามีเซ
ทุเรียนก็มี บางร้านก็กำลังจัดร้านอยู่นะครับ
รั่ม ฝ้า คุณลูกค้าเลยจ้าแวะ
ตรงนี้เป็นโซนร้านอาหาร มะม่วงน้ำปลาหวานนะ เราจะเห็น นักท่องเที่ยวนะชาวต่างชาตินะคนจีน นั่งทานอาหารกัน มีความสุขมากเลยครับ ตรงนี้น่าจะเป็นโซนของ สวนสนุกโซนของของเล่นเลยล่ะครับ สำหรับเด็กๆเนาะ เดี๋ยวลองไปดู จุดอื่นกันต่อนะครับ
อัยการล่าสุดนะครับผม
สงสัยข้อสอบอัยการเลยนะเนี่ย เอาตามมาตรา7หรือเปล่าคะ
นี้ของกระทรวงสาธารณสุขครับ คนเริ่มเยอะแล้วครับ คนเริ่มเยอะแล้วตอนนี้นะฮะ ก็มีของ กระทรวงต่างๆนะครับคึกคักมากเลยมีการจับรางวัล จับฉลากกันด้วยครับ
ด้านในนะคะ
คึกคักมากๆเลย
สวยหล่อนะคะ เชิญเข้าไปด้านในได้เลย
ช่วงเลิกงานนะครับ
ช่างเทคนิคของเราก็จัดเตรียมอยู่นะคะ
ช่วงเลิกงาน
แล้วนะแต่ว่า ถ้ารอถ่ายรูปอยู่ก็ยังไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะ
นี่หมวดไหนของ
ก็
หมวดของมหาลัย
ลองกำลังตัวเองก่อนนั่นเองนะคะ
สถาบันการศึกษาครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้
กระทรวงศึกษาธิการ
เชิญเลยครับรายได้ทั้งหมด
อยู่ตรงนี้เลยครับ
สถิติที่ 6958
มอบให้กับสภากาชาดไทย
ท่านแรก
กี่บาทครับกี่บาท
1,000กับ
กี่บาทครับ10 บาทโอ้ไม่ใช่10 บาท10 10 10ไหม10
เดินไม่ทั่วนะต้องใช้ เวลาหน่อยนะครับ ถ้าเป็นช่วง วันหยุดนะฮะโอ้โหไม่ต้องถามเลยครับ เดินกันไม่ไหวเลยไหลอย่างเดียวเลยครับ
พิเศษเชิญที่บูธ KA ได้เลย
มางานกาชาด วันนี้ก็สังเกตดูนะครับ ส่วนของ โซนต่างๆโซนร้านค้า ก็จะ แยกจะแบ่งไปอีกส่วนหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็จะมีส่วนสำหรับให้ ประชาชนให้ผู้คนมาออกกำลังกาย นะครับแบ่งโซนพื้นที่ไว้ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ยังมีส่วน เป็นโซนส่วนของสำหรับ คนที่มาพักผ่อนนะ ครับฝั่งนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ คนที่เคยออกกำลังกายก็จะได้มีพื้นที่ด้วยใครที่มาพักผ่อนก็จะได้มีพื้นที่ด้วยนะครับ ส่วน จุดที่ใช้จัดงานก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งเลยนะครับแบ่งไป พื้นที่ ใหญ่โตกว้างใหญ่มากนะครับ มาดูทางด้านนี้นะเนี่ย พักผ่อนชาวต่างชาติพักผ่อนกันชมตัวเงินตัวทอง โอ้ตัวอย่างใหญ่เลยครับนู้นนะฮะ อยู่ใต้สะพานนี้ เยอะมากๆเลยนะครับ ชาวต่างชาติเขา กำลังพักผ่อนกันอยู่นู้นตัวเบ้อเร่อเลย เนี่ยครับ โซนนี้จะเป็นส่วนของ การพักผ่อนการออกกำลังกาย
Może być.
ดีมากเลยครับ พื้นที่จัดงานก็จัดไปนะครับ ส่วนพื้นที่พักผ่อน ก็แบ่งไว้ชัดเจนเลย พื้นที่ปลอดภัยมาก มีเจ้าหน้าที่คอย ดูแล ตลอดงานเลยนะครับ มีเจ้าหน้าที่เยอะมาก นี่คืองานกาชาด วันที่ 11 ธันวาคม 2567 ครับ พิธีการก็กำลังจะเริ่มนะฮะ ตรงนู้นก็เป็นส่วนของกระทรวงทบวงกรมนะครับ กระทรวงมหาดไทย แล้วก็หน่วยงานของรัฐนะครับ ก็จะเป็นส่วนนี้ เดิน ตรงมาตั้งแต่ลานพระรูปนะเกาะกลางถนนก็จะมีดอกไม้สวยๆนะครับ มีการแบ่งพื้นที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ฝรั่งเดินชิวๆเลยเนี่ย อากาศเริ่ม สบายๆแล้วครับ ช่วงเย็นๆนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน ครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ